ร้านอยู่ลึกอยู่ในที่ลับแก้ไงกัลยาพามาดูค่ะ นี่เลยจ้าเนื่องด้วยลูกค้าเคยเจอกันไหมคะร้านอยู่ลึกลูกค้ามองไม่เห็นทำยังไงให้ตึกเก่าดูเป็นตึกใหม่มาเจอกันเลยค่ะ อันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ร้าน Anunta นะคะ ที่สนใจสั่งป้ายไฟปิงปองเข้ามากับน้องกัลยานะคะ เนื่องด้วยนะคะ ตึกลูกค้าเก่าค่ะ ลูกค้ามองไม่ค่อยเห็นหน้าร้าน ลูกค้าเปิดเป็นขายเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ แนวคาเฟ่อันนี้เน้นขายชาวต่างชาตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟปิงปองเลยค่ะ มีความสว่างความสูงเห็นไหมคะสูงกว่าตัวคนนะคะพี่ๆป้ายขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะ หน้างานของลูกค้านะคะ ก็จะอยู่แถวสะพานพุทธติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ล่องเรือมายังไงก็มองเห็นค่ะ ดูความโดดเด่นของตัวอักษรดูความสว่างของตัวสีไฟนะคะ ลูกค้าสั่งกันเข้ามากัลยาก็จัดให้ค่ะ ไม่มีผิดหวังร้านดีไซน์ลพบุรีของเรานะคะ เราทำป้ายสวยให้คุณรวยเร็วนะคะ ดูได้เลยค่ะ ความสูงความใหญ่ของตัวอักษรงานชิ้นนี้นะคะ ลูกค้าสั่งด่วนเข้ามานะคะ เราจะนำส่งในวันที่ เก้า กันยายนนี้ มีสั่งป้ายต่อเข้ามาอีกนะคะ เป็นป้ายดักเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูค่ะว่าป้ายดักของลูกค้าเป็นยังไง สุดท้ายนี้นะคะกัลยาก็ต้องขอฝากป้ายของผลงานของร้านดีไซน์ลพบุรีนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยร้านดีไซน์ลพบุรีเราทำป้ายสวยให้คุณรวยเร็วค่ะ สนใจทักแชทเข้ามาด้านล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ยังมีคอนเทนต์สนุกๆ อีกเพียบเลย และถ้าอยากจะสั่งทำป้าย ต้องสั่งที่ล้านดีไซน์ เราทำป้ายสวยให้คุณรวยเร็ว เฮ้ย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 